ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบผมช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับ วันนี้ครับผมก็จับได้ของขวัญครับผม ครบรอบ 40 ปีบริษัทไทยเอเชียครับผม ครับ มาลุ้นกันครับว่า ด้านในก็เป็นของชิ้นอะไรครับผม ฝากติดตามชมด้วยครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ ที่เข้ามารับชมช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับผม ไป มาลุ้นกันครับ ว่าจะได้อะไร ครับ มาลุ้นกันครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเอากล้องมาใกล้ๆก่อน ไป เดี๋ยวเราจะแกะ โอ้ย โอ้ย ตายละ แทนแทน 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 แทน เฮ้ย โอ้ อะไรเอ่ย จะเป็นระเบิดหรือเปล่า <laughs> โอ้ แทนแทนแทน โอ้ ใจเย็น ใจเย็น เงินตึ๊บนะ เดี๋ยว เตรียมแล้ว นี่เห็นไหม เป็นเตาไฟฟ้า เดี๋ยว ใจเย็น ของดีต้องใจเย็น แทน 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 มาแล้ว เอ้ย เป็นเตาแม่ เตาอะไรเนี่ย เตาย่างไฟฟ้า เจ๋งๆ อ่ะ ถึงแล้ว ครับ มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกัน
หาย ชุดใหญ่อะ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว ชุบ มาแล้ว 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 แตนแตนแตน ว้าว โอ้ ดีมากเลยเนี่ย ครับ ไม่ต้องไปซื้อเลย มาย่างปีใหม่พอดี นี่ เป็นถ้วยป่ะ โอ้ ต้มสุกี้
เป็นหม้อสเตนเลสครับ ก็ดีครับ แจ๋วเลยครับผม ไม่ต้องไปซื้อครับ คิดว่าช่วงปีใหม่เนี่ย แรกผมจะไปซื้อครับผม พอดีก็ โอ้ โชคดีครับ มันหมานครับผม ผมขอขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ที่เข้ามารับชมช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับ ครับ ครับ สุดยอดครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ก็เป็นสเตนเลสครับ เป็นไอ้ไฟฟ้าครับ เตาไฟฟ้า ทำอาหารได้หลากหลายอย่างครับ โอเคครับผม นี่ก็ค่อนข้างไมค์อาจจะแบตหมดครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย